ก็ไอ้รายการนั้นอ่ะ
โอ้ไม่มีทาง
<laughs> โดนอีกแล้ว
โยฮันครับ
ไอ้ไอ้อย่าดึง
โทนี่โครส
โอ้โห
แฮร์รี่เคน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอ้า
จาก
พลาด
ไอ้เหี้ย
ผู้ตัดสิน
เยวัง
เลยพา
เท่านั้นไม่ฟักอะไรต่อล่ะครับ
พาเย็ดไปฟาว
ไอ้วังพลาด
แต่มึง
วางภาคเลยวัง
เออ มึงไม่พลาดเลย
เออ มึงได้ยินเสียงกูไม่ได้เสียงกูแหบอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
เออกูไม่ยินกูไม่ยินหูกูตึง
ไอ้เหี้ย
กูแบนแม่ง
ใจเย็นเพื่อน มือกูขอโทษ
มาเน่
ไก่กาการิตาโนะ
ปาเยต
ใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยวิลเลียมเขา
พาเย็ด ส่งไปแล้ว อีเกียนี่ชื่ออะไรวะเกียร์วะ
เดิร์กเขา
เกียว
ไวนะ
กล้วยกล้วย
คุยอะคุยวิ่ง
สามารถยิงประตูได้
ผมเพิ่งรู้แล้วคุยวิ่งได้ไวหัดวิ่งไวมากด้วย
โอกาสได้บอลในกรอบ โยนบอลมา
ล็อกลงมาจังหวะนี้เปิดสวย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  ยังได้อยู่ครับจังหวะนี้เอาติดทางฝั่งของทีมชาติไทยจังหวะนี้โอ้โห
ผู้รักษาประตูกำลังจะเตะจากประตู
ออกหลังไปครับ แหมลูกนี้ เป็นลูกที่น่าเสียดายจริงๆนะครับแต่ไม่รู้จะเสียดายไปทำไมไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับ
แหมนักเตะโดดเด่นเป็นหนัน
ไอ้เหี้ยนักเตะชาวเขมร
ญี่ปุ่น
<laughs>
นี่วารุกุแหม
จังหวะนี้ครับเป็นลูกส่งของโคตะ
ปาลินยา
แหมคาโดโซส่งได้ไม่สวยนะครับไปติดทาง
เดิร์กเฮาส์
คุยไปแล้วครับผม
ทีมชาติไทย
คุยไปแล้วครับ
ควยครับควยวิ่งมาอู้ควยหักครับโอ้ควยล็อกโอ้โหปวดตายหาเลยครับจังหวะนี้
มาเน่
คานี้ส่งไปให้ นานี้ครับ จังหวะนี้นานี้หลุดขึ้นไปทางขวา
ตอนนี้ ในส่วนนี้ของสนามแล้ว
เปิดเข้ามาโมราตะเอ้มงได้ไม่
เข้ามา
เตะมุมโดยวิลเลียมคาวาโย
พลาดไปนิดเดียวนะครับลูกนี้ แต่รู้สึกว่าจังหวะควยล็อกเมื่อกี้สวยมากครับ แหมเป็นลูกที่ตาตึงใจของกรรมการ
จังหวะ จังหวะคุยโยกนะครับเมื่อกี้ค่อนข้างสวยงาม
เรียกว่าคุยโย
จริงครับคุณอิสลา แม่เสียดายควยพลาดนะฮะ
ไอ้เหี้ยจังหวะ <laughs>
ไม่งั้นคงได้แล้วครับ
ใช่ครับ
จังหวะนี้ครับเป็นลูกเปิดของมาเนะ อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เปิดมาแล้วครับผม
ชิรู
โอ้โห
วานผิด
คุยไปอีกครับคุยได้บอลครับ
โอ้โหควย
โยฮันครับ
ควยแทงขึ้นไปครับ
<laughs>
แหมไปไปเป๋ดักไว้ครับไปเป๋ ไปเป๋เฮ้ยเจอจึงล็อกหลบได้ยังครับยัง
ทำท่าจะเปิดบอล
ยังยังยัง
ยังยังโอมครับยังยังไม่
โอ้โห
ยังยังมึงยังไม่เปิดสักทีละเพื่อนรออยู่โถเอ้ย
แหม
ไอ้เหี้ย
เปิดช้าไปนะโอ้โหพาเยสอุตส่าห์นำนำมารอลูกแล้ว
แหม
อ๋อ
ลูกนี้ครับยังครับยังยังไม่ได้ครับ
<laughs>
ยังไม่เตะครับผมอืม เลยซะก่อน
เหี้ยพี่เสียดายมากเลย
โคตะส่งสั้นครับ
คืนบอลให้กับเพื่อน
มันมันมีนักเตะมันมีนักเตะคนหนึ่งที่พี่อยากเล่นมากเลยไม่วางแต่
กลับมาที่โคตะ เออ
แฮร์รี่เคน
ปีใหม่ๆเกม
แต่แต่เสียงพี่หาย
อ้าวไอสัตว์ที่ว่ามันมีนักเตะคนนึงที่พี่อยากเล่นมากแต่ในเกมมันไม่มีปีใหม่ๆเว้ยเพราะว่าแม่งแกเลิกเล่นไปก่อนแกชื่อว่าเลวิสกลับบ้าน
โมราต้า โอ้โหยิงลูกนี้
อ๋อ
<laughs>
ได้
โอ้โห จังหวะเมื่อกี้ เกือบไปนะครับ
ยังอยู่หน้าประตูครับวางยาหมา ส่งไปให้คุดครับ
บารอส
เอาละครับคุด
ปาเย็ดได้บอลนะครับส่งไปแล้วครับ
ไข่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่เหี้ยกี่รู
<laughs> กีลาว กีรู
อ๋อ เฮ้ยโอ้โหควยควย
อ่าคุยไปแล้ว
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
โอ้คุยฉีก
โอกาสมาถึงแล้ว
กี่รูครับกี่รูจังหวะนี้โอ้โห
กีรู
ได้
แทงเข้าไปสวยๆครับเป็นลูกจากควยแทงให้กี่รูครับแล้ว
นี่ไอ้เหี้ย
ด้วยคลาสแบบนี้
กี่รูก็ล็อกหลบไปโยกยิงครับผม
ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับ
แหมช่างสวยงามจริงๆนะครับ
ไอ้เหี้ย อีกไอ้ไอ้
แม่
อีกน้ำอีกน้ำหนึ่งเจ๋งบิ๊กแอนด้วยมึงดูหน้ากันดิ
โอ้โห ทางเจ๋งบิ๊กแอนครับออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อครับ
ไม่ใช่เฮียกิรู
ประตูแรกของเกม
อ๋อ
ไอ้
นำหนึ่งศูนย์
อ่าโอเคครับทางทีมญี่ปุ่นคนฝั่งเปิดนะครับ ส่งมาให้นานินานิดอก ดอกทำไม
โมราต้าเก็บบอลพยายามหาโอกาสแต่ทำไม่ได้
โอ้โหคาเนะตอกส้นมาแต่ไม่ผ่านวางยาหมา วางยาหมาแทงให้ควยควยครับเอ้า
กิรูครับ
กี่รู
โรส
เฮียโคตรเหรอ
โอ้ยวางยาหมาโอ้โหไม่ผ่านหลังนะครับ
มาริโอคาเดโซ
เป๊ะๆครับ
ไอ้เหี้ย
เซเมโด
พอพอตัวแม่งพอตัวแม่งเป็นตัวดาบมาแล้วแม่งแบบเหี้ยโคตรกระจอกเลยแม่งเล่นอย่างยากเลย
เปเป้ แย่งบอลไปแล้วครับ
ควยส่งให้ควยนะครับ
โอ้
โอ้โห
เอาควยพลาดครับ
แม่ควยโดนตัดครับเมื่อกี้
เข้าบอลให้เพื่อทำลายจังหวะนี้
ชิบหายแล้วไง โอ้ยังได้อยู่ครับ บอลครับบอลบอลอย่าคิดไปไกลครับจังหวะนี้ครับ
โอ้ คุยรับมาเลยครับ
ส่งมาได้ควยควย
โอ้โหคุยหักลง
ได้โอกาส
โอ้เอ้ยเอิงเอาจังหวะนี้
ไม่เปิด โอ้ยทัน
เขาได้ฟรีคิก
ควยเลี้ยวไม่พ้นครับเป็นฟาวครับทางควยได้นะ
บอลอยู่ตำแหน่งที่น่าลุ้นมากเหมือนกัน
โอ้คุยล้มไปนะครับเมื่อกี้
แม่ กรรมการบอกถ้าไม่มีควยนี่ซวยแล้วนะครับ แม่เตรียมตัวไปแปลงเพศได้เลยแล้วถ้าไม่มีควยนี่
ไอ้ ที่มันที่นี่ที่เรียกว่าอะไรโคตรเหรอ
โคตรไอ้เหี้ยตัวนี้โคตร
เนออโคตรเออ โคตรจะเป็นคนเปิดหรือเปล่าเราจะมาดูกันนะครับ อาจ
ยี่ปัดเป๋หล่ออยู่ไหน
จะมีการเปลี่ยนจะมีการเปลี่ยนคนเตะหรือไม่
ดูจากการเซตผมมาแล้วนะครับลูกนี้ไม่มีพลาดครับ เพราะการที่การที่จะเปิดฟรีคิกสวยๆได้นะครับทรงผมต้องลู่ลมครับมันเป็นหลักการ
ไปยิง
aerodynamic
ขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณบอล
ใช่ครับผมคุณดิศลาครับจังหวะนี้ โทนี่โคตรมองอ่าเปลี่ยนเป็นยังครับ
อืมอยาก อ้าว
จังหวะนี้อ่ะเปลี่ยนเป็นโคตรครับผม
ยังครับ โอ้โคตร
อ่าอ่า จังหวะนี้โคตร
สงสัยได้จะเด็กมาก โคตรจะเป็นคนเปิดครับ
ยังอีกไหมครับยังอีกไหมยังยังยังไม่เปิดอีกไอ้เหี้ย อ๋ออ๋อยังไม่อยู่แล้ว
<chuckles>
ตอนนี้ครับยืนมองสักพักทำใจแล้วยกมือไหว้ศาลพระภูมิเปิด
เหมือนว่าโคตรกำลังรอ
จังหวะนี้เป็นลูก
เข้าไป
เปิดเข้าไป
ฟรีคิก
โอ้โห
เข้าอย่างสวยงาม
ลูกเลี้ยวโอ้โห ยังกับมีรีโมทนี่เลยนะที่เขาเรียกว่าขาวรีโมท
เขาเอาเข้าประตูตัวเองครับ
ดูครับมัน
ไปเสียประตูที่เสียแน่นอนเป็นสกอร์ที่รีเพย์แล้วไม่
เต็ม แม่
ครับ
คิ้วแทบแตกครับ สังเกตที่หัวเขานะครับเหมือนลูกบอลเลย
เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังที่ทำเข้าประตูตัวเอง
ไอ้ทอม
ก็เป็นฝ่ายตามคู่แข่ง
ไอ้ทอม ทอมพี่อยากสอนลูกเมื่อกี้มากเลยเมื่อกี้ไม่มันไม่ใช่ฟุกหรือว่าอะไรนะเว้ยมันคือลูก ให้มันโดน
ทางญี่ปุ่นนี่
เต้
เอไอ ของไอ้นี่ตัว
กุ้มเลย
เอ ไอ ของฝั่งตรงข้ามให้มันหม่งเข้าประตูตัวเอง
ครับ ต่อเวลาอีกหนึ่งนาที
มันคือลูกศูนย์
จากรูปเมื่อกี้นะครับทำให้เรารับรู้รับรู้ว่าหัว
ปาเยต
เปเปบอกเล่นอย่างนี้มึงเอาขี้มาป้ายหน้ากูดีกว่าครับ
กลมๆ ทำให้รับรู้ว่าหัวกลมๆของเขา
นานี่
นานี้โอ้โหนานี้โดนแทง
ครับ
วิลเลียมคาวาโย
จังหวะนี้ครับ โมราตะมาที่เซเมโด
เซเมโด
โอ้โห
หมดเวลาครึ่งแรกนำกันไปสองประตูต่อ
หมดเวลาก่อนครับ
บอลต้องกดเอส
ศูนย์
นะเพราะว่ามันจะไม่ข้าม
อ๋อ ภายในครึ่งเวลาแรกครับทางฝั่งไทยนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดูสถิติกันนะครับโอกาสเป็นประตูของฝั่งไทย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ญี่ปุ่นนั้นยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ
ส่งบอลสำเร็จนะครับอยู่ที่ฝั่งไทยอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ฝั่งญี่ปุ่นอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
และครอบครองบอลนะครับฝั่งไทยอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ และญี่ปุ่นอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะผม
การเข้าปะทะ
เรามา อ๋อมึงจะอ่านหมดเลยไอ้เหี้ย
แล้วมึงต้องกด เอส มึงต้องระวังต้องกด
เข้า
เออ
เอส
ปะทะ
อ่านอ่านอยู่ไงอ่านอยู่ไงอ่านอยู่ไง
เอาอ่านอยู่อ่านอยู่
ตอนนี้การเข้าปะทะของทั้งสองทีมไม่เท่ากันนะครับอยู่ที่สาม
เรามา เอาละครับมาดูในครึ่งหลัง เอาก่อนจะเปิดครึ่งหลังทางฝั่งไทยขอ หยุดเกมไว้สักครู่นะครับ
ไม่ไม่ไม่ที่กูกรรมการไอ้สัตว์
เอากูเหรอ เอา
ไม่ใช่ไอ้ท็อป ฝั่งไอ้ท็อปเป็นคนขอหยุดไม่ใช่กู
อ๋อ อ๋อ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  sorry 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 กรรมการเบอร์นิดหน่อย
ไอ้เย็กเปียกเอาไอ้ที่กูคนไทย
โอเคครับการเริ่มเกมต่อได้แล้วครับ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นครับ
หน้า
อ๋อมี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 
มากเลย ออกนะครับ ก็น่าเห็นใจเขาอยู่เหมือนกันนะครับ
นึกว่าแบบหยุดเกมไปแล้วนะ
จริงๆก็ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่เล่นไม่ออก
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นหรอก หยุดไปงั้นแหละนักเตะกูเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นคนสัญชาติอื่นมาแทนนะครับผม
ไม่ใช่สัญชาติอื่นเลยไม่อ่านดีๆไอ้เหี้ยมันชื่อญี่ปุ่นเดิม
วะ
เดโกะกับหลุยฟิโกะ
เหมือนโกกับเดโกโอ้
ตอนนี้ลิทางฝั่งญี่ปุ่นจะมีมาเนะครับ มีแฮร์รี่คาเนะหลุยฟิโกะเดโกะไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย ปาปาจินะอ๋อปา
เปาลินฮะ
ไปที่เนี่ย
ลินะ
เปาลินฮะแล้วก็คาวันโฮ
อ๋อ คาวันโฮครับ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก
มีการเปลี่ยนเกมนะครับเมื่อจะส่งตัวสำรองลงมา
เวนรูนี้
มีการเปลี่ยนเปลี่ยนเวนรูนี้เพื่อเอาเวนรูนี้อ๋อไม่ใช่
กรรมการให้สัญญาณเริ่ม
เปิด
โอเคครับฝั่ง
ครึ่งหลัง
เขี่ยมาที่มาเนะครับ
ญี่ปุ่นเป็นฝ่าย ก่อนนะครับ แหม
เอารูนี้โอ้โห
โอ้โห
มีการแจกใบ
รูนี้ไปทิ่มผิดรูครับไปทิ่มรูมาเนะ แหม
เอ่อผมว่ามันแปลกๆนะครับคุณวาง
หมายถึงว่ารูหว่างขาครับมันเป็นจังหวะที่บอลนี่ส่งไปพอดีแล้วมันเข้าหว่างขาครับเลยไปเป็นการสกัดขาเขา
อ๋อสองแง่สองงามชิบหายเลยครับ
ลุยคอสตา
ไปแล้วครับ
อ้าวติดวางยาหมาครับ เวรูนี้
ดูนี้นะครับ
ไปแล้วครับ
ดูนี้ส่งไปแล้วคุยคุยไปแล้วครับ
แทงแทงควยโอ้ยควยเบียดควยเบียดชิบหายแล้วกูบอกให้ใส่กางเกงใน
เปเป้
คุยโดนปะทะนะครับเมื่อกี้แม่เออพลาดจังหวะ
เซเมโร แฮร์รี่เคน
อาจจะเกิดการบาดเจ็บได้นะครับ
มาหนีมาหนีมาแล้วครับเอาพี่ใหญ่
มาเนะโอ้โหเป็นลูกยิงที่น่ากลัวมากครับโอ้โหจังหวะนี้เหม็นดิแม่งทำใจไม่ทันนะครับ
เป็นผลงานที่ดีของ สาประตู
โคตรส่งไปแล้วครับส่งให้คุยคุยส่งให้ดูหนี
เวนรูนี้โอ้โหรูนี้หลังเท้าไปแต่ไม่ผ่านครับ
คุยคุยตามไปแล้วครับ ส่งให้คุยต่อครับ ดูว่าคุยจะส่งให้คุยอีกไหมหรือว่าคุยเป็นคนทำประตู
ยังไงครับจังหวะนี้ควยล็อก
ได้เฉียบขาด พลาดเป้า
โอ้
เกือบโดนควยฮะเมื่อกี้
<laughs>
แม่
ดาวยิงสูงสุดไอ้เหี้ย
เฉียดเสาไปนิดเดียวครับ
จังหวะเมื่อกี้
อีกนิดเดียวจริงๆครับนิดเดียวอีกเดียวนิดเดียวจะออกข้างอัฒจันทร์นะ
ใช่
ปาลินยา
จังหวะนี้โอ้โห
ชื่อ โอ้ติดคุยครับคุยได้ลูกครับคุยวิ่งครับ
ตัวแย่งบอลมาครองได้
คุย
มีการป้องกันที่ดี
อีกคุยหนึ่งอ้าวโอ้โหอีกคุยหนึ่งหัก
ลุยคอสตา
โคตะครับ
แน่นอนครับเมื่อกี้
โคตะวิ่งขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงล็อกไปหนึ่งทีเอ้ย เปิดขึ้นมาโอ้โหไม่ถึงคาเน่ครับ
ปาเยต
วันนี้พาเย็ดพาเย็ดจะพาไปไหนครับพาไปไหนเฮ้ยพาไปเอ้าพาไปเย็ดโอ้โหโดนเย็ดตูดยังไงครับ
แล้ว
เหี้ยโดนตูดไม่ใช่เหี้ยโดนแทงตูดเอ้ย
จังหวะนี้ แม่ พาเย็ด โดนพาไปเย็ดแทนครับ
พายุโดนแทง จังหวะเมื่อกี้พายุโดนแทงเต็มๆเลย
จังหวะนี้เป็น ฟาวล์ของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ไทยได้ลูกฟรีคิก
โอ้บิดเป็นคนเตะนะครับอ๋อไม่ใช่
ส่งไปมา โทนี่โครส
โคตรครับจังหวะนี้โคตรล็อกไปหนึ่งที
โคตร โอ้โคตรฉีกครับเมื่อกี้
โคตรเปิดโอ
หงายเต็มที่
ทำได้แค่เฉียด้ขาด
ยเลือกที่จะยิงครับโทนี่โคตร
อืม
ดูครับจังหวะนี้ช็อตนี้โอ้โห แหมรบกวนทีมแพทย์นะฮะไปดูเอ่อผู้ชมด้วยนะครับว่าใครโดนอะไรบาดเจ็บหรือเปล่านะครับ
อาจจะได้อาจจะมีผู้ได้รับลูกหลงไปแล้วนะครับในเมื่อกี้
ทางฝั่ง เออเออกดผิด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 
เอาเอา
กดผิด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 
เอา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  ไอ้ยี่กูฟ้องฟีฟ่านะ
อ๋อใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เปเป้
จังหวะนี้มาดูกันว่าทีมชาติญี่ปุ่นจะสามารถตีขึ้นมาได้หรือไม่
ไบรตัน
คาเนะครับส่งมาที่เดโกะคืนไปที่คาเนะแล้วส่งต่อมาที่โคตะครับ
คาโต้โอโคตะ
ลูกนี้ได้
โคตะยิงโอ้โห
ดูการจบสกอร์แล้วโอ้โหโอกาสที่จะไล่เข้ามานี่คงจะ
เฉียดไปนิดเดียวครับลูกนี้ นี่ครับดู
แม่
ไม่ง่ายนะครับก็ไม่รู้จะเป็นการทิ้งโอกาส
replay ครับ ลูกมันตรงมาแล้วครับ
เลยเสาไปคืบหนึ่งเลยนะครับผม อ้าวไม่ใช่
มานี่มานี่มานี่มา
มาดูว่าลูกนี้เมนดี้จะจะเปิดไกลหรือใกล้กัน เอาเปิดใกล้นะครับผม
โทนี่โครส
ส่งให้โคตร โคตรส่งให้โคตรโคตรส่งกลับไปที่พาเยสนะครับ
ปาเย
มาดูกันว่าโคยจะฉีกได้ไหม อ่าเลือกที่ส่งให้พาเยสนะครับ
ควรจะฉีกได้ไหม
โอกาสได้บอลในกรอบ
พาเยส ไปแล้วครับ
มาแล้วจังหวะนี้พาเย็ดพาไปแล้วครับพาล็อก
จังหวะนี้ครับ
ได้
ไปแล้วล็อกพาไปรัชดาโอ้โหแทงเข้าไปแล้ว
โอ้ เรียบร้อยครับ
แม่เลี้ยวเข้าโพไซดอนครับจังหวะนี้
แม่ได้เยสสมใจแล้วนะครับในลูกนี้
โอ้โหดูท่าท่าโอ้โหเอาย่อย่อนี่ครับ
เกมตามหลังอยู่ ฟอร์มคู่สองตัวก็ไม่ดีเอาซะเลย
แม่ชิวไม่ชิวครับดูนอนยิงเลยครับ
เป็นลูกที่สวยมากนะครับผมแหม่สอดถึงการ
ตอนนี้ทาง ฝั่งญี่ปุ่นเริ่มจะเครียดนะครับโดนไปสามประตูเอายังไงดียังบุกคืนไม่ได้
มาดูกันว่าจบเกมนี้เขาจะได้ไปตีหม้อกันไหม หรือว่าเขาจะได้กลับไปแบบ
เป็นเกมที่ทีมหนึ่งครองเกมได้ส่วนอีกทีมนั้น
มือปะตัวเปล่า
แฮร์รี่คาเนฟส่งมานี่มาเนะ
ยากที่จะกลับคืนสู่เกมเลยครับ
หลังคืนเป๊ะ
เป๊ะ
เซเมโดครับ
ที่กลางสนามพวกเขาสกัดกั้นได้ดี
ส่งไปแม่แต่ไม่ถึงครับ เป๊ะพยายามดึงเสื้อไว้เป๊ะเป๊ะเป๊ะแอดเดมามิโปโกะแอดเดเออไม่ได้ครับโอ้โห
เป็นลูกยิงที่คมกริบสกอร์นำอยู่
เกือบโดนอีกแล้วครับ
เกือบที่จะโดนไปลูกที่สี่นะครับเนี่ย
อ่าอ่านชื่อนักเตะนักเตะเราเด่นดิ
แม่
ไมโครเลนโกะ
<laughs> เนี่ยไอ้นี่อ่านถูก
แม่จังหวะนี้โคตะทำหน้าเครียดครับแล้วมองหน้าเพื่อนร่วมทีมบอกว่ามึงจะให้กูรับอย่างเดียวเลยเหรอ
แฮร์รี่เคน
เอาละครับ
โอ้โห
คาเดะแทงมาที่เดโกะ
อันนี้ครับ
เสียการครอบ
โอ้โห
เนโกะ
ครองบอล
ติดครับ วางยาหมา
มาครับเขาดันคู่ต่อสู้ให้ออกจากเส้นทาง
ส่งขึ้นมาเอ้าแต่ยังติดครับมาที่โคตะ
โหดครับ
แฮร์รี่คาเนะหมุนหนึ่งทีหมุนสองทีลอดขาไปหนึ่งทีแล้วก็เหมือนเดิมครับ
โอ้โดนนะครับผม กลับไปที่ควยครับควยส่งให้พาเยสครับ โอ้พาเยสดุดนะครับผมในลูกนี้โอ้ยได้บอลกลับมาคืนครับ
โอ้โห
โอ้โห เต็มเต็ม แต่ว่ากรรมการไม่เรียกนะครับ
เอาละครับเหมือนจะมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับ
โคตร ส่งให้รูนี้นะครับ
ว้าล่ะ
โอ้โหโดนแทงครับซ้ำถึงสองคน
ไม่เข้าจังหวะว่าเป็นฟรีคิก
หลังทั้งคู่เลยนะครับมาดูกันว่าจะได้เหลืองไหม
แหมจังหวะนี้ เซเมโดะ ลุกขึ้นมาร้องเรียนบอกว่าอาจารย์ผมฟาวอะไรแหมแต่กรรมการเห็นใจก็เลยเตือนไปเฉยๆนะครับ
บุ่มบามเกินไป เป็นการเข้าสกัดที่ค่อนข้างอันตรายเลยครับ
นี่ครับจังหวะนี้
แม้ว่าจะปะทะมาจาก
โอ้โ
โอ้โห
ด้านข้าง
ห
โอ้ยเต็มเต็ม
ขาพับ
เหี้ยชีวิต
เลยนะ
นี่ชีวิตจริงโคตรเจ็บแล้วน่ะ
ขาอ่อนเลยนะครับนั่น
ไอ้เหี้ยข้อเท้าบิดเลยนั่นน่ะ
โอเคครับบิดจะเป็นคนเตะในลูกนี้นะครับ
ถ้าเป็นฟีฟ่ายี่สิบสี่จะเจ็บกว่านี้อีกพี่
<laughs>
บิดเตะให้ส่งชื่ออะไรวะเนี่ย
ฟีฟ่า
บอลให้กับเพื่อน
ฟีฟ่ายี่สิบสี่บิดแล้วบิดอีก
วันยามะ
มาครับ
ส่งให้ควยควยส่งให้โคตรครับ โอ้โคตรบิดครับ
โทนี่โครสเลี้ยงฝ่ากองหลังเข้าไปแล้วครับ
<laughs> หมุนนะครับ ส่งให้ควยครับผม ควยส่งกลับให้โคตรครับ
ผ่านกองหลังไปแล้วโทนี่โครสส่งบอลให้เพื่อนได้ซ้าย
หรือว่าลูกนี้ ฝั่งไทยจะได้ทำลูกอุ้ย ส่งให้พาเยสครับ เลยป้ายนะครับช็อตนี้ไม่ต้องคิดมาก
อ้าว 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 เหมือนจะฟาวล์แล้วเนี่ยนะ <laughs> อืม
ลูกนี้จะเป็นฟรีคิกหรือลูกโทษกันครับมาดูกัน ได้ฟรีคิกนะครับผม ตอนนี้บวกห้าทีสุดท้ายนะครับ
<laughs>
โอ้ลูนี้เป็นคนเตะนะครับผม
โอ้โห
ใครเป็นคนวะ โอเค ได้มั้ง
อะไรวะเนี่ยแต่ตัวอยู่ดีมันก็เป็นกระถาดินจางอกมาที่สองหน่อ อะไรวะเนี่ย
พลิก
เรียบร้อย
โอ้โห
โล่งผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์
ทีมไทยนะครับ
ไอ้นี่ก็ลูกสูตรไอ้น้อง
เตะเข้าอีกลูก
แม่คนนี้นี่น่าไปอยู่ทีมจีนนะครับอยู่ไทยนี่ชื่อยังอยู่จีนนี่น่าจะหยงเลยครับผมเป็นลูกยิงสวยๆของทางยังครับยังนะครับไม่มีโอม
เขายิงได้อีกแล้ว
ไอ้นี่ก็ฟรีคิกไอ้ลูก้ลูกสูตรไอ้ท็อปดู
นี่ครับโอ ยปั่นโค้งๆแม่เบียดเสาเข้าไปเลยครับ
เราอาจจะเห็นการยิงลักษณะแบบนี้จุดเป้าหมายไกลๆนะครับ แต่ไม่ใช่กับครั้งนี้ครับที่
เบียร์คันนี้
น้ำหนักแล้วก็ทิศทางเป๊ะเหลือเกิน
สีทองไหมครับเนี่ยเบียร์คันนี้
ไอ้เหี้ย
นี่ครับ
<laughs>
สีผิวของยังนั่นตากแดดจนแตดดำครับ
ทิ้งห่างไปไกลสู่ที่
เดี๋ยวมันไม่มีแต่
อ๋อ
สี่ประตูต่อ
ผิวสีเปลี่ยนครับต้องใช้คำนี้ใจเย็นครับคุณคุณวางใจเย็น ผมรู้คุณเรียนสิแต่
ลุยส์ฟิโก้
เบาๆหน่อย
เอ้ย เอ้ย
โอ้โหตอนนี้ทีมไทยเปลี่ยนแท็กติกแล้วนะครับมันแทงอย่างเดียว
เอ้ย
ไทยเหี้ย
ทำประตูอย่างเฉียบขาดนะครับ
เฮ้ย ไทยไงเมื่อกี้มึงไม่เห็นสไลด์อย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
แล้ว
อ๋อ
ไม่จะแทงก็ได้
ก็ได้ประตูนะครับ
เป็นประตูที่ได้มาจากการที่ต้องเล่นกันแบบร่วมใจกัน
โอ้โห
โอ้โห
เป็นทีม
ญี่ปุ่นได้นะครับ
ไอ้ไอ้
ก็ต้องอยู่
กลับคืนมาแล้วลูกนึง
ไอ้วะไอ้
ใต้ความกดดันนะครับแต่ด้วยฝีเท้าความเร็วในการโต้กลับก็ช่วยพวกเขาได้มาก
ไอ้วังยังไม่ได้ฟังพี่ภาคไอ้นี่ ไอ้นั่นอ่ะไอ้ไอ้ท็อปไอ้โคตรดำอ่ะ เซฟไม่ได้ไอ้โคตรดำไอ้เหี้ยสุดเหยียด
ตีไข่แตกไล่มา
ผมถือว่าอ่า
สี่ ต่อหนึ่ง หมดเวลาการต่อ
โอ้จบเกมแล้วครับผม
สุดท้าย
โอ้โหไอ้เหี้ย
นี่คือตอนจบของเรื่องนี้ครับ
แม่ง
แหม
เหี้ยกูถอด
พวกเขา
แต้มห่างกระจาย
หูฟัง
พลาดในจุดไหนบ้าง
ทำไมวะ
ว่าไปแล้วพวกเขาก็โชคไม่ดีนะ
โอ้โหเสียงยังดัง
เสียงใครดังเสียงใครดังพี่
กูถอดหูฟังเลย
เสียงเสียงมึงอะแหละ
ดังขนาดนั้นเลยเหรอ
เบาแล้วเบาอีก
โอ้ย
เบาแล้วเบาอีก
กูลดก่อนเลย
จริงเหรอพี่
โอเคไอ้เหี้ยพอดีละ
โอเค
ผมเบาจนไม่ได้ยินแม่งแล้ว
วางวาง
ฮะ
วาง
ว่า
ดีป่ะดีวะ
ได้ยิน
อ๋อโอเคโอเค
เหี้ยแต่ลูกฟรีคิกวันนี้สองลูกสวยหมดเลย
เฮ้ยมึงเข้าไปทำไมเล่นไข่ดิบกับกู
ไม่ได้โหลด
โหลด
ไม่
ทำไมมึงจะไปเล่นฮาฟูเหรอ
เออท็อป ครับ เดี๋ยวพี่แชร์ดูท็อปบอกว่าไออยากรู้เรื่องฟรีคิกใช่ไหม ก็ไหนๆก็เราจะพักฟีฟ่ากันแล้วเพราะแม่งตลก